โดนลบมาเกลี้ยงเลย โดนลบเกลี้ยงอีกแล้ว แต่ปัญหามันไม่อยู่ตรงที่ว่าช็อตไม่ช็อตนะครับนี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันไม่มีสักเบอร์เลย สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่กับ Power Amp แบรนด์ดังของไทยนะครับผมนะฮะตัวนี้ Made in Thailand เลยนะครับยี่ห้อ TAFN นั่นเองนะครับเย้ นะฮะ TAFN Audio System นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับผมเป็น Mega 9002 Pro นะหรือว่าบางคนเรียก Pro 9002 นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถเค้นกำลังวัตต์ได้ถึง 5,000 วัตต์ต่อข้างเลยทีเดียวนะครับผม แต่วันนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสนะครับผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามานานแล้วสำหรับตัว TAFN นะวันนี้ได้จับตัวเป็นๆเลยนะครับวันนี้ เพราะว่า มันพังครับผมมันพัง ถ้าไม่พังไม่มาหาเราแน่นอนนะครับตัวนี้ TAFN รุ่นนี้นะครับ พี่เจ้าของเครื่องเขาบอกว่าเสียบปลั๊กเนี่ย เบเกอร์ทิปทั้งบ้านเลยครับ ผมก็คงไม่อยากให้เบเกอร์ทิปทั้งบ้านเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนรื้อซ่อมกันนะครับตัวนี้ ว่ามันเป็นยังไงระบบข้างในเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เขาการันตีด้วยว่า อัดหนักไม่มีคลิป นะครับผม ไม่มีตัด protect นะครับ แต่ถ้าชัดก็คงตัด protect นะครับผม โอเคนะครับ งั้นเราไปเริ่ม กันเลยดีกว่าว่าเราจะซ่อมจุดไหนก่อนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวขอรื้อภายในดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค รื้อกันเลยครับแกะด้านในเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะครับตัว TAFN รุ่นนี้นะครับผมตัว 9,200 Pro ในไส้แน่นมากนะครับผมดูเสีย บอร์ดดำอีกแล้วครับผม ลบทุกเบอร์นะ ดีนะตัว R ไม่ลบไปด้วย แหม ให้เดาอีกแล้วครับผม ตัวนี้นะครับ ที่ว่ามันช็อตนะ ข้างในต้องมีตัวช็อตแน่นอนนะครับผมอันดับแรกที่ผมจะเช็คไล่ตั้งแต่ตัวชุดจ่ายไฟ ตัวนี้ชุดจ่ายไฟเป็นรูป switching นะครับผม แน่นหนามากนะผม ตัวนี้ครอบเพื่อไม่ให้สัญญาณรบกวนเข้ามากวนในฝั่งชุดขยายนะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ดูว่าเป็นยังไง โดยผมจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับผมในการตรวจเช็คทุกครั้งเลยเพราะว่ามันง่ายสะดวกดี เดี๋ยววัดจิ้มลงไปตรงนี้ฮะ ตรงนี้ไฟเลี้ยงนะครับออกมาจาก switching คือมาเส้นนี้นะครับผม ดูสิครับ อันนี้สีแดงกับสีดำนะสลับด้าน ช็อตแรงไหมล่ะ ไม่แปลกที่ว่าเบเกอร์ทริปทั้งบ้านเลยครับผม อันนี้ต้อง แก้ไข แกะออกมายากๆครับ ทีนี้ถ้าเราถอดยกขึ้นมานะครับผมมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องถอดแกะตรงนี้ออกมาก่อน ไขน็อตออกให้หมดแล้วก็ถอดออกมาครับ เนี่ยปลั๊กที่มันเชื่อมกัน เนี่ยที่ผมวัดเห็นไหมสีแดงสีดำ สมมุติเราถอดออกมาแล้ว เราวัดไปใหม่นะครับ นะไม่ขึ้น นี่นะครับไม่ขึ้น สลับด้านก็จะขึ้นมานิดนึง เนี่ยฮะ แสดงว่า มันมีการช็อตที่ฝั่งนี้ครับผม ฝั่งชุดขยายแต่ฝั่งชุดจ่ายไฟยังไม่แน่ใจว่ามัน ภาคอินพุตเข้ามาเนี่ยมันช็อตหรือเปล่านะครับแต่ว่าฝั่งออกเนี่ยไม่มีปัญหาครับผม คือเราวัดอย่างนี้ นี่เห็นไหม ช็อตเต็มๆเลยเต็มเหนียวเลยฮะ เทียบกับเส้นเหลือง นะ ช็อตอยู่คู่หนึ่งนะครับผม โอเค งั้น ต้องรื้อเพิ่มอีกนะครับ ตัวนี้เป็นปิ้นใหญ่เลยนะฮะต้องยกมาทั้งแถบเลย อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากนะครับสำหรับการซ่อม TAFN เครื่องนี้นะครับ ไส้แน่นเหลือเกิน บอร์ดออกมาแล้วครับทุกคนคือตอนนี้คือต้องยกมาทั้งแผงนี้เลยนะครับผม คือถ้าดูตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นว่า มันลบเบอร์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 แล้วก็ลบเบอร์ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัว power MOSFET เนี่ย ก็ลบนะครับผมมีทั้งหมด12ตัวนะฮะก็นี้ก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็แยกกันนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมีคาปานะฮะเดี๋ยวให้ดูหนักจริงๆครับผมอุปกรณ์เขาแน่นจริงๆครับตัวนี้ ไฟก็อยู่ที่160 3 39นะครับ 3,900 UF นะครับผม นะครับ สีก็น่าจะเฉพาะนะ เพราะผมไม่ค่อยเห็น 3,900 เห็นแต่ 3,000 3,300 แล้วก็ปาไป 4,700 เลยนะครับ อันนี้พอร์ต speaker ตัวนี้เป็น Power Amp แบบ Class D นะครับผมตัว TAFN รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ว่ามันมีอะไรเสียหายไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาวัดกันดูครับ จุดไฟที่เราเช็คนะครับตอนเข้ามาแรกๆนะครับผม ตรงนี้มันจะวิ่งเข้าตัว capa พวกนี้หมดเลยนะครับแล้วก็มาเข้าตัว power MOSFET พวกนี้ นี่นะครับผมเต็มทุกตัวนะครับ เนี่ยถ้าดูใต้ปิ้น ก็ไม่เห็นเพราะว่าปิ้นดำนะครับอย่างที่ผมบอกมันไล่วงจรยากมากนะครับผม เดี๋ยวใช้มิเตอร์ไล่เช็คครับผม มันพวกนี้ก็เป็น MOSFET นะวัดไม่ยาก ทางมิเตอร์ย่าน R คูณ 1นะครับ 0 โอห์ม นี่นะ คือถ้ามันมีปัญหานะครับมันก็จะขึ้นสุดถึงเลข0นะครับ วัด2ขานะครับ2ขาเนี่ยนะครับผมเห็นไหมฮะช็อตเต็มเต็ม ช็อต ช็อต ชุดนี้ ก็ช็อตเหมือนเดิม ช็อตหนักจริงครับผม ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้มันจะรอดครับผมมันจะรอดนะ เนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวจะต้องถอด MOSFET ออกมาเช็คดูข้างนอกนะฮะเพื่อความชัวร์นะครับผม แต่ดูสิครับ เหมือนเดิมครับผมมันไม่มี อะไรให้เราดูอีกแล้วเห็นไหมฮะ โดนลบมาเกลี้ยงเลย โดนลบเกลี้ยงอีกแล้ว เอามาลุ้นกันครับผม ตัว switching นะครับทุกคนผมคิดว่าไม่น่ารอดนะฮะ เพราะว่าผมเช็คเบื้องต้นละฝั่งขาเข้านะครับ อันนี้คือตัว switching นะครับผมฝั่งขาเข้าจะเป็นโซนนี้นะครับผมเป็นตัว C พวกนี้ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ คือตัว C เนี่ยมันจะต้อง ไม่ได้ขึ้นแบบนี้ นี่ zero ก่อน วัด ดูสิครับ เนี่ยนะ ตัว MOSFET นะครับผมจะอยู่ด้านหลังของตัว C นะครับ เนี่ยเราจะมองไม่เห็น เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววัดตัว MOSFET ดู ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ใช้ MOSFET หรือว่า IGBT นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ เนี่ยสองขาเนี่ย ขาเดนซอสเนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นสุดลงสุดเลย เพราะว่ามันใช้ ทั้งหมด6ตัวเหมือนกันครับผม เหมือนชุดขยายเลย เนี่ย มันช็อตสุดมาก สุดสุดจริงๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับผม ระบบ switching มันจะมี switching อยู่2ลูก สังเกตไหมครับ นี่ เห็นไหม1ลูก 2ลูกเนี่ย ทองแดงกว่าเส้นเบลเลอร์เลย ถ้าส่องอยู่จากนี้นะ เห็นไหมครับผม เส้นใหญ่มากนะครับ ต่อขนานกัน3เส้นนะครับผม น่าจ่ายกระแสได้สูงมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับผม ถอดออกมาเช็ค ให้ละเอียดเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถอดตัวที่มีปัญหาออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัว MOSFET นะ เพราะว่าผมวัดดูแล้ว มันก็ น่าจะใช่ MOSFET แหละ ก็เจอตัวเสียนี่นะครับผม นี่เห็นไหม ขึ้นสุดเลย เนี่ย เหมือนเราช็อตสายมิเตอร์เลยครับ เนี่ยตัวนี้ก็ช็อตนะครับผม แต่ปัญหามันไม่อยู่ตรงที่ว่าช็อตไม่ช็อตนะครับ นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันไม่มีสักเบอร์เลย เนี่ยนะครับ โอเค งั้นก็จะ เดี๋ยวผมจะหาวิธีของผมเองแหละนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ชุด supply ตัวนี้จะทำงานได้หรือเปล่านะครับผม ก็คงต้องหา ตัวเบอร์ MOSFET นะครับ มาเทียบกันนะครับผม ว่าต้องใช้เบอร์ไหนกันแน่นะครับ โอเคนะครับ วิธีที่ผมใช้เทียบเบอร์นะผมจะใช้ตัวเครื่องเนี้ย ตัว LCR meter เนี่ย มาวัดดูว่า เนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเอาตัว D มานะครับผม ถึงจะลบเบอร์มานะครับผม แต่ต้องเอาตัว D นะครับ กดปุ๊บ มันจะบอกว่าตัวนี้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ขึ้นสัญลักษณ์ว่าเป็น MOSFET นะครับผม เนี่ยนะฮะชนิด N channel นะครับ ถ้ามันเป็น MOSFET เหมือนกันนะครับ ก็ควรจะให้ค่าต้องได้ค่า C แล้วก็ค่า VT เท่ากันนะครับ ค่า VT ตรงนี้ก็คือค่า VGS นะครับผม ของ MOSFET นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นค่า C ที่ตกคร่อมตัวขาเกตนะครับผม อย่างเช่นผมมีเบอร์เนี้ยนะครับ อันนี้เป็น IGBT นะครับเบอร์นี้ อันนี้อยู่กับชุด supply นะครับ แต่คงใส่กันไม่ได้นะครับผม เนี่ย นี่นะ เดี๋ยววัดดู มันจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไง คือเราต้องมีหลายๆเบอร์ครับผมเราถึงจะได้ เบอร์ที่มันใกล้เคียงหรือว่าตรงกับสเปคเดิมของเครื่องนะครับผม กดปั๊บ เห็นไหมฮะ เหมือนเครื่องพวกนี้มันจะอ่าน IGBT แยกไม่ออกว่าเป็น IGBT หรือว่าเป็นอะไรนะครับผม มันแยกได้เฉพาะเป็น MOSFET นะครับ เนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างตัวนี้ก็เป็น MOSFET เหมือนกันนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยเจอนะครับตัวนี้จะอยู่กับตัว Power Amp Class TD นะครับผมเป็นระบบใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ Y60NK30 นะครับก็คือทนกระแสตั้ง 60 แอมป์แล้วก็แรงดันที่ 300 โวลต์นะครับทีนี้เดี๋ยวจะวัดดูนะครับผม ว่าจะได้ค่าใกล้เคียงไหมนะครับถึงใกล้เคียงก็คงใส่กันไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีรูยึดนะครับตัวนี้ เป็นแบบหนีบนะครับสำหรับ MOSFET ตัวนี้ คือที่ร้านมันมีหลายเบอร์ผมก็ใช้การเทียบอย่างนี้แหละนะฮะ นี่นะครับผม ตัวนี้ค่า C ได้ 9 นะครับ NF นะครับแล้วก็ VT 4.5 แต่ตัวนี้ได้ 4.2 แล้วก็ 13 NF นะฮะ ก็ยังใช้ไม่ได้นะต้องหาต่อไปครับผม หาตรงไม่ได้ก็ควรได้ค่าใกล้เคียงมากที่สุดนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ได้ 9 ก็ควรจะได้ค่า C ควรจะได้ประมาณ 8 หรือ 10 นะครับ ใกล้เคียงได้นะครับผม เพราะว่า มันไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเล่นลบมาอย่างเงี้ยนะเราจะส่งเมลไปขอ สอบถามเขาว่าใช้เบอร์อะไรก็คงไม่ได้นะครับผมเขาคงไม่บอกแน่นอนก็คง ส่งเข้าบริษัทอย่างเดียวนะครับแต่ลูกค้า อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมอยู่ปราจีนเหมือนกันอันนี้เขาเลยมา ส่งซ่อมกับเรานะครับผมเพราะว่าตัวเครื่องหมดประกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่คืออีกวิธีหนึ่งครับผมในการหา เบอร์นะครับผม คือเรามีตัว master อยู่แล้วก็คือตัวที่มันเสียนะ ผมใช้หลักการคือเอาไปทุบนะฮะดูเพื่อดูว่าโครงสร้างซิลิคอนข้างในอ่ะ มันขนาดใหญ่โตแค่ไหนหรือว่าเป็นรูปทรงแบบไหนนะฮะ ก็เลยเนี่ยทุบออกมาแล้วครับผมมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะ คือพื้นเนี่ยใหญ่มากเลยตัวซิลิคอนที่อยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับใหญ่จริงๆแล้วก็ผมไปเทียบกับตัวพวก MOSFET ที่เป็นโครงสร้างคล้ายๆกันนะ เนี่ยมีทั้ง Fairchild นะฮะ เนี่ย โครงสร้างก็ใหญ่นะครับผมใหญ่ แต่ยังไม่เท่าตัวนี้ แล้วก็ไปเจอตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ใหญ่เห็นไหมฮะ ใหญ่คล้ายกันเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม พวกนี้เป็น MOSFET หมดแต่นี้คือเป็น IGBT นะฮะ IGBT ดูข้อแตกต่างของตัว IGBT ครับผม มันจะมี pad อยู่2 pad นะคือ pad ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็น pad ของไดโอดนะครับผม คือ ตัว IGBT อ่ะมันจะมีไดโอดคล่อมนะครับแต่ตัว MOSFET จะไม่มีสังเกตนะครับ เป็นพื้นเดียวกันหมด อันนี้ก็ IGBT เหมือนกันนะครับสังเกตโครงสร้างจะมี2 pad อย่างนี้ ซึ่งมันจะต่างกัน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวที่มันเหมือนกัน นะ แล้วก็อันนี้เป็น IGBT เห็นไหม โครงสร้างตัวนี้เหมือนกันมากที่สุด อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางครับผมเผื่อใคร เจออาการแบบผมนะฮะ ก็ให้ดูไว้นะครับ อันนี้เทียบให้ดู ว่าเป็นเบอร์อะไรบ้าง เนี่ย ก็เป็นเบอร์ MOSFET นะฮะแต่อันนี้เป็นเบอร์ IGBT นะครับ โอเค งั้นก็พอจะเดาออกแล้วว่าจะใช้เบอร์อะไร เนี่ยนะฮะ โอเคนะครับหลังจากที่เราประกอบตัว MOSFET เข้าไปนะครับผมทีนี้ก็จะได้เวลาประกอบแล้วนะครับประกอบแล้วก็ test นะครับผมคือเราประกอบเข้าตัวแท่นแล้ว เนี่ยนะฮะมาอยู่ด้านในในส่วนของตรงนี้ ทีนี้ มันก็ต้อง test แต่เราจะยังไม่ต่อตรงนะครับเพื่อ save อุปกรณ์แล้วก็ ต้องดูคำนึงถึงความปลอดภัยของเราด้วยนะฮะ ทีนี้เราจะใส่ปลั๊กตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด นะครับของตัวเครื่องผมถอดออกมาแล้ว มันมีจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ รุ่นนี้เขาไม่ได้ใส่ฟิวส์ให้เรานะแต่เขาใส่เป็นเบรกเกอร์ ผมก็จะใส่ ตัวผ่านหลอดดีกว่าเดี๋ยวบัดกีหลอดใส่ ก่อนที่เราจะ ต่อตรงนะเราต้องมั่นใจก่อนว่าระบบทุกอย่างมันโอเคนะครับ เดี๋ยวจะใส่หลอดไฟคล่อมไปตรงนี้เลยนะฮะ ต่อคล่อมไปตรงนี้เลย แล้วก็ต่อ ปลั๊ก ทีนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับ เข้าตรงนี้เลย เอาไฟ ติดแล้วนะครับ ไฟตรงนี้ก็ติดแล้ว มันต้องสว่างวาบแล้วก็ ลงแบบนี้แหละครับผมเพราะว่าเป็นระบบสวิตชิ่ง ถ้าสว่างวาบแล้ว วาบค้างเลย แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ดูไฟตรงขาออก นะครับ ไฟ157แล้วก็ลบ157นะครับผมณตอนนี้นะ ทีนี้เรามองดูแล้วว่ามันโอเคทีนี้เราจะบายพาสตรงเลยไม่ผ่านหลอด ลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาครับรอบนี้บายพาสตรงเลยนะ คือจ้ำสายไฟเลยนะครับผม เสียบปลั๊กครับผมผมก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ ขอแค่ ไฟไม่เป็นระดับทั้งบ้านก็พอนะครับเอา โอเค ผ่าน ไฟแดงติดนะครับผมอันนี้ไฟแดงสถานะว่า มีไฟจ่ายนะครับไฟเข้านะครับ นี่นะครับไฟเลี้ยง โอเคมาเต็มครับผม ผ่าน โอเคประกอบเข้าแท่นได้เลยครับผมเดี๋ยวมาเทสระบบเต็มระบบกันอีกรอบนะครับ เมื่อชุดจ่ายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก่อนอื่นที่เราจะใส่ชุดภาคขยายนะผมก็จะมาเทสแบบนี้นะฮะเพื่อดูว่าการทำงานของ MOSFET มันทำงานปกติไหมนะครับโดยการเปิดสวิตช์ ปึ๊บ นี่นะครับไฟสถานะนะครับผม เนี่ยมันต้องขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเนี่ยนะฮะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามีปัญหาครับผม ดูนะครับถ้ามันได้มันจะเป็น ไฟสีน้ำเงินค้างอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้ดูตรงนี้ครับผม อุณหภูมินะครับที่ตัว MOSFET นะครับ มันต้องไม่ร้อนนะมันถึงจะ โอเคนะครับวงจรทำงานสมบูรณ์นะครับผม ถ้ามันร้อนแสดงว่า MOSFET ที่เอามาใส่นั้นคู่นั้นมันไม่แมทกับตัววงจรนะครับฉะนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนแรงดันไฟเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่นะครับ แรงดันไฟเลี้ยงนะครับอยู่ที่ชุดนี้นะครับเท่าไหร่กี่โวลต์นะครับมาดูกัน ประมาณ 4.4 โวลต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคใกล้เคียงกันนะครับผมอันนี้ 4.6 ถือว่าโอเคแล้วครับ ส่วนความถี่มอสนะครับสำหรับตัว Power Amp ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ เนี่ยนะครับประมาณ 250K นะครับผม ประมาณนี้นะครับ งั้นขอตัวประกอบเจ้าตัว TAFN เครื่องนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมา test กัน โอเคครับผมตอนนี้ผมประกอบเครื่องเข้ากับเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพเหมือนเดิมแล้วครับผมทีนี้เราจะมาทำการ test แล้วนะครับ เต็มระบบนะเริ่มเลยครับผมตอนนี้ต่อไฟเข้าเรียบร้อยเปิดเครื่อง ไฟแดงติดนะครับสัญญาณเตรียมพร้อมนะครับผม เราต้องรอให้ไฟ ready ติดก่อนนะฮะ เครื่องถึงจะทำงานสมบูรณ์นะครับเนี่ยนะฮะเขาจะกระพริบก่อน สักแป๊บหนึ่งนะครับ ติดค้างแสดงว่าทำงานได้ปกติแล้วเยี่ยมเลยนะครับผมทีนี้ผมก็จะลอง test ดูบ้างแล้ว ว่า มันเป็นยังไงกันบ้างที่เราทำไปเนี่ย มันผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะ test กับตัว dummy load ก่อนนะครับเพื่อดูว่าการทำงานของเครื่องเนี่ย มันโอเคไหมนะครับ เมื่อเจอ โหลดต่ำๆนะครับหรือว่าอัดเพลงเข้าไปหนักๆเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูก่อนเลย นี่นะครับโดยที่ด้านหลังเนี่ยผมต่อแบบ bridge เลยนะครับ ให้มันทำงานแบบ เต็มที่กันไปเลยที่โหลด 4 โอห์มนะครับผมถ้าต่อ bridge คือโหลด 4 โอห์มแต่ถ้าต่อเป็นแบบสเตอร์ปกติซ้ายขวาเนี่ยมันรองรับโหลดได้ถึง 2 โอห์มเลยนะฮะก็คือต่อได้ถึง 4 ดอกต่อข้างเลยถ้าเป็น ดอกลำโพงกลางแจ้งนะครับผม สัญญาณเข้าก็จะเป็นช่อง 1 นะครับผม แล้วก็ผมจะ dip switch มาเป็น mono bridge นี่นะครับ ถ้าเรา dip switch เป็น mono หรือ bridge นะครับผมไฟแสดงฐานะด้านหน้าจะโชว์ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟ limit ไฟ clip นั่นเองนะครับ โอเคงั้นเราจะ เอาสัญญาณเข้าโดยใช้ สัญญาณ sine wave นะครับผมปล่อยไปที่50 เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม เร่งขึ้นต้องมีสัญญาณเนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ลองต่อมิเตอร์เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อดูว่า แรงดันที่ออกไปเนี่ย มันกี่โวลต์แล้วนะฮะ มันก็สามารถคำนวณเป็นวัตต์ได้ อันนี้ผมจะไม่ได้มา test กำลังวัตต์ของเครื่องนะครับผมอันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าไฟตอนนี้มันออกไปเท่าไหร่แล้วนะฮะผมกลัว dummy load ผมไปเดี้ยงนะฮะเพราะตัวนี้มันเค้นได้ถึง 5,000 แต่ dummy load ผมได้แค่ 1,000 วัตต์ เดี๋ยวมันจะไหม้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเร่งขึ้นไป นะฮะดูสิครับแรงดันมันจะพุ่งขึ้นตามเลย โน่ ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้คือตามสัญญาณที่ป้อนเข้ามานะครับผม แต่เวลาใช้งานจริงนะครับเวลาเปิดเพลงนะครับผมมันจะไม่ต่อเนื่องอย่างนี้นะ อันนี้ให้เทสให้ดูเฉยๆเราก็ปล่อยรันมันไปครับผม ให้มันถึงพีคสุดของมันเลย เดี๋ยวมาดูผลกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผ่านไป สักระยะหนึ่งผมได้กลิ่นตัว dummy load ผมไปแล้ว เริ่มร้อนแล้วครับ dummy load ตอนนี้เดี๋ยวยิงอุณหภูมิให้ดู โน่นครับปาไป177แล้ว แล้วมันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับผม190ละ หลักๆนะครับผมต้องการดูว่า ตัวชุดจ่ายไฟเนี่ย โทษทีครับชุดขยายนะครับผม มันร้อนไหมนะครับมันปกติหรือเปล่าอุณหภูมิ นะครับวิ่งขึ้นมา33 37นะครับผม ก็ยังถือว่าปกตินะครับ ปาไป200แล้วโอเคผมว่า มันผ่านแล้วแหละ ก็คงต้อง test run ต่อไปนะครับผม จริงๆคือเราต้องตัวนี้แช่น้ำเลยนะฮะ คือถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นพัดลมก็จะเร่งตามนะครับผมสังเกตว่าเสียงพัดลมจะเร่งถี่ขึ้นถี่ขึ้นแล้วตอนนี้ อุณหภูมิยังได้ครับผม นะฮะอยู่ในเกณฑ์ปกติอุณหภูมิห้อง ช่องนี้ที่เราซ่อมไปนะครับผม จะสังเกตว่า มันจะเย็นกว่า ช่องเดิมอยู่ประมาณ3องศานะครับ เพราะว่าเราใช้ อะไหล่เกรดของคลาส D โดยเฉพาะนะครับที่มันทำงานได้ดีที่สุดนะครับผม คัดสรรให้เลยเพราะว่า ลบเบอร์มาหมดเลยนะฮะเราจะเทียบเบอร์เป๊ะๆก็คงไม่ได้นะครับผม เราก็มีเบอร์ ที่เราใช้อยู่ประจำนะครับเพราะว่าเราก็เคย ซ่อมมาหลายอย่างทั้ง เครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็หลักๆที่เป็นคลาส D จะเห็นเยอะบ่อยนะเยอะที่สุดก็คือ คลาส D เครื่องเสียงรถยนต์นะครับผม ในเรื่องของ test ในส่วนของการทำงานผมว่า work แล้วแหละ ทีนี้เราไป test เสียงกันเลยดีกว่า โอเคมา test เสียงกันต่อเลยครับผมทีนี้ผมจะต่อเป็นโหมดสเตอร์นะครับผมแต่ว่าได้ทีละช่องนะ โอเค งั้น จัดกันเลยครับ อันนี้ต่อใส่กับตู้เล็กนะครับผม เสียงเบสเนี่ยเขาพุ่งดีมากเลยนะผมคือเนื้อกำลังวัตต์หรือว่าเนื้อเบสเนี่ยมาเต็มแน่นอนครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับก็คือถ้าอุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยเกิน80องศา เครื่องจะไม่ตัดนะครับผมแต่เครื่องจะลดกำลังวัตต์ลงมาเพื่อให้อุณหภูมิมันเย็นลงเองนะครับผมนี่คือข้อดีของเขานะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวย้ายช่องเดี๋ยวช่องนี้ดูก่อนนะครับ ช่องนี้ผมจะต่อกับตู้ W นะครับผม หน้า18คือสามารถอัดแรงได้เลย เบสมาเต็มครับเบสมาเต็ม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับตัว TAFN Mega 9002 PRO นะครับผมตัวนี้เป็นระบบ class D นะครับผมเทคโนโลยีรุ่นใหม่ด้วยนะครับผม มี G-Loop เทคโนโลยีด้วยนะครับผม โทษทีครับ Q-Loop ครับผมอ่านไม่ดีนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับ กว่าจะสำเร็จนะครับผมยากมากนะครับสำหรับรุ่นไหนที่มันลบเบอร์อะไหล่มาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีความยุ่งยากซับซ้อนในการหาอะไหล่ในการซ่อมนะครับ ยุ่งยากคูณ2คูณ3คูณ10ไปเลยครับตัวนี้ผมให้10เต็ม10เลยความยากนะครับผม ดูคลิปอาจจะแป๊บเดียวนะครับที่จริงผมใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครที่อยู่ดูอยู่ทาง Facebook นะฮะก็อย่าลืมกดดาวนะครับผมให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ